เสี่ยงนะ
<laughs> กลุ่มเสี่ยง
อ้าวบอกให้ไปใกล้ๆเขาไงเอาลุก
อืม
ครับครับครับ
เข้าไปเรื่อยเอาลุกเข้าไปเรื่อย
เออลุกเข้าไปใกล้ๆจะได้เห็นชัด
เอา
อันนี้นะ
ลุงเทิดอะไรน้ำมันป่ะน่ะ
น้ำมันครับ
เฮ้ยน้ำมันหรือโซดาไฟ
นะ
เอาโซดาไฟ
แน่
ๆ <laughs> เนอะ
แล้ว
<laughs> เอออาจารย์ตาดีจังเลยหนูมองไม่เห็นตัวเลขเลยนะอาจารย์ตาดีเลย
นี่น้ำมัน
ลุงเธอถาม
นี่นะน้ำมัน
เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมากินน้ำมันหมดไปกี่ขวดแล้ว
จำไม่ได้ <laughs> เพราะว่า
นับถ้วน
เอาน้ำมันใส่พอใส่ไป
น้ำมันแพงก็ยังกินอยู่ยังใช้อยู่
เดี๋ยวนี้ยังกินไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ยังกินไหม
กินใช้โทษอยู่อีก
ต่อไปจะเลิกกินไหม
ไม่เลิก
เลิกไม่ได้
เอาใส่พริกเยอะๆบีบหมดเลยจูด
อืม
เห็นไหม
<laughs> ทางนั้นหัวเราะชอบใจ
น้ำมันมานะ
นะ
อันนี้เป็นเลือด
อันนี้เป็นเรื่อง
เคยได้ยินไหมคน เลือดอุดตัน นะ
ไขมันในเลือดไง
ไออุดที่หัวใจ
อ่า
อุดที่หัวใจ หัวใจกี่เส้นสามเส้นสามเส้นก็สามจุด เอาบนน้ำมันนะ
อืม
เอาสองจุดพอลดให้จุดนี้
อืม
เอาละเห็นไหม
อืม
เอาสองเส้นก่อน
ลุงเชิดมีอะไรมีเลซิตินหรือมีอะไร
มีเลซิตินมีทุกอย่างครับ
เอาเลซิตินเลซิติน
อ่า
เลซิตินหรือกระเทียมพวกนั้นก็ได้
เอาเลซิติน
อืม
มีเลซิติน
กระเทียมก็ได้
เลซิติน
นี่นะ
เลซิตินนะ
ตัวเนี้ย
ลองกินเลซิตินอีนะ
นะมันดึงน้ำมันลง
ไขมันมันอุดตัน
ตัวเนี้ยจะไปเซาะไขมันเป็นเทศบาลลำไส้แล้วขับออกมา ทำให้ไม่อุดตัน
ขายยา
ถามว่าขายยา
เขาขายยา
ฮะ
ขายยาเปล่า
อาหารเสริม
<laughs> เขาบอกว่าขายยาเปล่าไม่ใช่ยา
ไม่ มีอะไรมาขายเลย
ไม่มีอะไรมาขายมีแต่มาบอก
ไม่มีอะไรหรอกมันมาสาธิตให้ดูเฉย
วิจัยมา ถ้าอยากกินฟรีมาเลยนี่กำลังแจกอยู่นี่
มันได้ก็ต้องสั่งในลาซาด้าด้วยเหรอ
ๆโอ้ลาซาด้าของไอ้นี่
ไม่
ไม่ต้อง
ใช่ไม่ใช่
มี
ไม่มี
ไม่มี เอามันไม่หยุด มันหยุดแล้ว
อืม
กินลดหรือกินเพิ่ม
กินเพิ่ม
ใช่แบตเตอรี่หมดอะแบตเตอรี่หมด
นะ
อืมแบตเตอรี่หมด
แล้ว
คอลลาเจน
นี่เด้อไอ้แบตหมด
อ๋อ น้องเขาสั่ง
เออ
ลาซาด้ามากิน
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาสั่งอะไรมั่ง
เหม็นข้าวไตห่า
เมื่อกี้อ่ะเขาสั่งพวกลาซาด้าพวก Shopee มันจะถูกอะไรเงี้ย แล้วก็มาแบ่งกันอยู่อันไหนเอามาให้ดูหน่อย
เอาเต้นดิ
คอลลาเจนคอลลาเจน
ก็ เราซื้อลาซาด้ากิน